มาเลยพี่น้องเอ้ย กล้องก็มืดขนาด แบตข่อยสิเบิด ข่อยก็บ่ทันได้อาบน้ำอาบท่าดอก ก็สิมาเว้า อยู่นี่แหละ ข่อยเลิกงานมาเนาะ <coughs> บ่แม่นเลิกงานดอกตอนแรกอะ ข่อยเมาแล้วข่อยก็นอน เพราะว่า ก็เต้นนำเขาเจ้าถ่ายรูปเนาะเขาเจ้าก็ถ่ายคอนถอกคอนเทนต์อิหยังนำ แต่ทีนี้เจ้าของหั้นเมา นอนหลับบัดนี้ ตื่นขึ้นมาข่อยก็มาเลย ตอนแรกก็เอิ้นรถ เอิ้นโบะมาคันที่หนึ่งเขาบ่รับข่อย ข่อยก็บ่ได้ส่องกระจกเบิ่งเลยเนาะอืม ข่อยก็มาเลย ข่อยก็เอิ้นคันที่สองตอนแรก เขาถามข่อยว่า ใช่คุณ Toi หรือเปล่าคะ ข่อยว่าแม่นข่อยว่าแล้วทีนี้ เขาก็เบิ่งในรูป เขาก็ว่าบ่แม่นเขาก็ปฏิเสธข่อยเขาก็ไปเลยข่อยก็เอิ้นอีกคันใหม่ คันใหม่ก็บ่ได้เว้าหน้าจาหลังเขาหัวเราะผู้ขาอืม หัวเราะอย่างเดียวบ่พอเลยยิ้มเป้ยเป้ยยิ้ม ผู้นี้ก็บ่สนใจแล้วเนาะเมาเอ้ย แบบมึนๆน่ะ ซึมๆมึนๆมาแล้วก็ผู้นี้ก็ ไปหาซื้อ ส้มตำ แล้วก็ซื้อ เนื้อมากินอยากกิน แม่ค้าก็บ่อยากขายให้เดะเมาแต่หัวเราะ ฉันก็เลยว่าหัวเราะอิหยังกันกะเดียกะด้อเนาะ ฉันขับมอไซค์ไปนี่คนแนมสุดซอยเลยค่ะ ตอนแรกฉันก็นึกว่าคนงามเนาะก็นึกว่าเออเขาเขาแนมฉันเพราะว่าฉันงามแหม บ่แม่นเดะค่ะ แนมตั้งแต่หน้าปากซอย <coughs> จนฮอดท้ายซอย ฉันก็บ่สนใจค่ะ ฉันหิวข้าว ก็มีอยู่ยายอันหนึ่งว่า เอิ้นถาม ไปเฮ็ดหยังมาเพิ่นว่า สิเฮ็ดหยังมาเพิ่งเลิกงานเนาะสิให้ไปเฮ็ดอิหยังล่ะ หิวข้าวกับเพิ่นก็เลยว่า ไปหาข้าวกินก่อนก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าแวะมาหาแหน่เด้ออีหล่าเด้อเพิ่นว่า กินข้าวแล้วแวะมาหาแหน่เด้ออีหล่าเพิ่นว่า ว้ายโตบักใหญ่บัดนี้ก็เอิ้นอีหล่าเนาะ อื้อ เขามาแกล้งอยู่หม้องเฮ็ดงาน มีแต่ผู้นี้เป็นผู้หญิงผู้เดียว นอกนั้นมีแต่ผู้ชายเนาะ ผู้นั้นแกล้งผู้นี้แกล้ง เด็กน้อยบ่ต้องพูดถึง เด็กน้อยโหดน่ะ อื้อ แฮ่งมัก ถ้ามีคนแกล้งฉันน่ะ เด็กเสิร์ฟ มันมาแกล้งฉัน กะเทยเฒ่า มักแกล้งฉันขนาด แกล้งฉันฉันก็บ่ร้ายดอก แล้วแต่ความสุขของเขาเนาะ ความสุขของเขาแต่อยู่นำใบหน้าของเราแหม อย่าไปซีเรียส เขามีความสุขเราก็มีความสุข อืม กินผู้เดียวแหละกินข้าวก็ได้ ลูกก็บ่มีผัวก็บ่มีดอก เป็นจั่งซี้แหละมันถึงบ่มีผู้ใดอยู่นำ อื้อ เนาะ ต้มเนื้อ พ่อใหญ่ปวงเลาต้มเนื้อไว้ให้กินนะ อืม <coughs> เป็นมืดๆเด้อ อยู่ในห้องแล้วก็ไฟมันก็บ่สว่าง อย่างก็ แบตก็สิเบิดแล้วแหละ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าแหละเนาะ บ่แซ่บก็ต้องกิน แซ่บก็กิน ถ้าพวกเจ้าเห็นข่อยนำป่าหรือนำข้างทางอิหยังจั่งซี้พวกเจ้าสิทักข่อยอยู่บ่ถามแหน่ เป็นข่อยข้อยบ่ได้ทักเด้ อยากกินซกเล็กแต่ว่า บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กิน ก็เลยไปซื้อเนื้อมาหั่นกินกับส้มตำ ก็แซ่บคือเก่า พ่อใหญ่เลาบ่อยู่ คุณลุงไม่อยู่ คุณลุงกลับบ้าน คุณลุงเมื่อร้อยเอ็ด เจ็ดนอแตดเออบ่แม่น <laughs> ขอโทษนะคะ เมื่อร้อยเอ็ดค่ะ เข้าใจดิ <coughs> ขออนุญาตนะคะ เข้าใจคนอยู่ต่างประเทศเนาะ เหงาดิ เวลาเหงาเขาก็สิหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแบบ ก็สิเว้าในโทรศัพท์เว้าคนเดียวเนาะ ขนาดเราบ่ได้อยู่ต่างประเทศนะนี่ เราก็ยังเหงาคือกัน <coughs> อืม ซ้อมลูกคอไว้ก่อน เหงาใช่ไหมจะไปหา บ่ได้ไปเด้อผู้นี้เด้อ ให้ค่ารถก็บ่ไปเด้อผู้นี้เด้อ อืม บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาดอกมามื้อนี้ก็ได้ คน คนงามเนาะเฮ็ดจั่งใดมันก็งามอยู่แล้วแม่นบ่ อืม ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ <coughs> โอ้ยเผ็ดกับเผ็ดบัดนี้ ขาดไปเอามีด บ่ล้างดอก เพราะว่า อืม แสดงความ ยินดีด้วยนะคะ อิ่มเลย บ่ล้างเพราะว่าหยัง สะอาดเลยค่ะ เชื้อโรคเนี่ยบ่เห็นดอกเนาะ ล้างมาแล้วเพียงแต่ บ่ได้เอาเปลือกมันออก เว้าไปจั่งซั้นแหละ <coughs> โอ้ย อะแฮมหนึ่งอะแฮมสองอะแฮมสาม อะแฮมสี่อะแฮมห้า ไปก่อนพี่น้องเอ้ยปวดขี้คำเดียวนี่แหละสุดท้าย ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ แบตก็เบิด มืดพร้อม ปวดฉี่แฮงอีหลีไปก่อนอื้อ